มิศักดิ์อยู่ผมว่าณวันนี้ฝ่ายพันธมิตรหนาวครับ เพราะว่าแกเป็นวีรชนเป็นเลือดนักต่อสู้เป็นอดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ครับเป็นอัจฉริยะเป็นนักคิดนักเขียนนักต่อสู้นะครับแต่คนดีสังคมไทยไม่ต้องการจิตรภูมิศักดิ์ถูกจับโดยไม่มีความผิดติดคุกเจ็ดปีในสมัยมหาโจรสฤษดิ์ธนรัตน์ ต้องไปอยู่ในคุกเรือนจำลาดยาวนะครับ แกก็แต่งเพลงนี้ขึ้นมาและก็พอออกจากคุกจิตรภูมิศักดิ์เดินทางเข้าสู่เขตป่าเขานักเขตที่มั่นภูพานจังหวัดสกลนคร เพื่อร่วมต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับ และจิตรภูมิศักดิ์ก็ได้ถูกศัตรูลอบซุ่มยิงสังหารเสียชีวิตครับ ต่อมาประวัติของจิตรภูมิศักดิ์ได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวาง เป็นบุคคลที่เยาวชนควรค่าแก่การศึกษานะครับยังมีเพลงของจิตรภูมิศักดิ์อีกหลายๆเพลงนะครับ เเดี๋ยวเราจะมีเพลงเกี่ยวกับเพลงปฏิวัตินะครับเพลงในป่าเขา ซึ่งมันก็ไม่ ผิดเพี้ยนหรือว่าไม่เปลี่ยนไปจากยุคสมัยนี้นะครับเพียงแต่ว่านั่นมันเป็นเพลงยุคนั้นนะครับและเพลงในยุคนี้ก็มีนะครับคือเราจะต้องแยกเพลงปฏิวัติออกเป็นสองส่วนนะครับเพลงปฏิวัติในยุคที่ต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธนะครับ ครับเพลงปฏิวัติในยุคของคนเสื้อแดงนะครับ ดังนั้นเพลงปฏิวัติไม่เคยตายครับสำหรับการต่อสู้ของประชาชน
ตื่นเถิดพี่น้องพ้องพาผู้ทุกข์ระทมลุกขึ้นเถิดมวลชนผู้ยากไร้ทั่วละเลือดรินปีล้นทุกทนเรื่อยมา สองมือขวาไขว่หายุติธรรม โลกเก่าฟาดมันให้แหลกยับไป พ้องทาทั้งหลายลุกขึ้นสามัคคี อย่าคิด ว่าเรานั้นอยากไรซึ่งทุกสิ่งในความเป็นจริงโลกนี้เป็นของเรา นี่เป็นการต่อสู่ครั้งสุดท้ายสามัคคี ให้ถึงวันพรุ่ง แองเตอนาสิองนา จะต้องปรากฏเป็นจริง นี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายสามัคคีให้ถึงวันพรุ่ง แองเตอร์นาซิองนาน จะต้องปรากฏ เป็นจริง เคยมีหรือพระเจ้าที่มาโปรดช่วย หวังอำนวยจากใคร ไม่ได้ หยัดยืนพึ่งลำแข้งของเรา ใส่สังคมใหม่จึงจะได้มา ขอพวกเรา จงช่วงชิงชีพของเรา คืนจงหยัดจงยืนความคิดใหม่ไว้ให้ได้ โหมเพลิงในเตาให้มันพุ่งชนขึ้นไปตีเหล็กตีได้เมื่อยังร้อนแดง นี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย
โลโลโล
สามัคคี
โลเทสโลเทส
ให้ถึงวันพรุ่ง
โลเทสโลเทส
แห่งเตอนาสิองนาน จะต้องปรากฏเป็นจริง นี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายสามัคคีให้ถึงวันพรุ่ง แห่งเตอนาซิองนาน